สวัสดีค่ะ บริษัทอู๊ดมอเตอร์จำกัดอำเภอประทายนะคะ วันนี้เราก็เตรียมพร้อมส่งมอบรถลูกค้าจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ วันนี้เรามาชมผลงานกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกระบะขนมอเตอร์ไซค์นะคะ ลูกค้าเน้นบรรทุกรถได้เยอะนะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่รวมปิดท้ายสองเมตรเก้าสิบเซนค่ะ แล้วก็ความสูงจากพื้นสองเมตรค่ะ สูงสองเมตรนะคะ ชั้นแรกสูงเมตรสามสิบห้าเซนค่ะ ชั้นที่สองสูงหกสิบห้าเซนนะคะ พื้นด้านในเป็นแผ่นปั๊มลายตีนไก่นะคะ หนาสองมิลนะคะ ตัวนี้ชั้นที่สองของทางเราสามารถยกได้นะคะ ยกออกได้ ตัวนี้ใส่รถได้ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ คันเลยนะคะ อ่า วัดกว้างด้านในเมตรเก้าสิบนะคะ วัดนอกเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนนะคะ ตอนนี้ยื่นออกมาข้างหน้าอยู่ที่เมตรห้าสิบห้าเซนนะคะ โครงสร้างเป็นเหล็กเสากัลวาไนซ์นะคะ ตอนนี้ลูกค้าทำไปใช้งานทั้งขนมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ขนน้ำนะคะ ใช้ได้สองรูปแบบนะคะ ตอนนี้ระบบฝาท้ายไฮดรอลิกปั๊มใหม่ สิบสอง โวลต์นะคะ มีชุดรีโมทไร้สายให้หนึ่งชุดค่ะ แล้วก็มีชุดรีโมทสายเสียบกับ power plug หนึ่งชุดนะคะ